เพิ่นเล่นกับน้องพี่น้อง น้องลุงเล่นนำน้อง
สบายดีจ้าป่าลุง
เว้ากับเอื้อยบ่ลูก เว้านำเอื้อยลุงบ่
อาจ้าจ้า
เว้านำเอื้อยลุง ห่านอยากเว้านำเด้อหาลุง เว้านำเอื้อยได้หาเว้าไหม เว้านำน้องเด้อ หยอกน้อง แนวๆ สิ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เล่นนำเอื้อยบ่ เล่นนำเอื้อยบ่
ห่างน้อยหน่อย
อยากอ้อได้ฮะ อยากเล่นนำเอื้อยบ่ เอื้อยมาแต่โฮงเฮียน เล่นนำเอื้อยบ่ลูก
เล่นนำเอื้อย
เอื้อยไปแต่โฮงเฮียน บ่ได้เล่นนำน้องเลย
ไปโฮงเฮียน มื้ออื่นก็พัก
มื้ออื่นก็พัก แล้วโฮงเฮียนได้เล่นนำน้องแล้วบัดนี้
ได้เล่นกับน้องแล้ว
เล่นนำน้องแล้ว น้องลุงนี่ เล่นนำตาเมฆน้อยแล้ว อาเมฆเอ้ย
ยังไง อาจารย์ตึงเตย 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 อ่ะ นั่ง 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 เอา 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 บัดนี้ แฮปปี้
เมฆเอ้ย
อาเมฆ เล่นนำเอื้อยบ่ เอาว่านำเอื้อยบ่ ฮะ บ่ได้เล่นนำกันมาหลายมื้อแล้ว พักโฮงเฮียนแล้วก็มาเล่นนำกัน บ่ได้เล่นนำเอื้อย
สิแพ้บ่ แพ้น้องบ่ น้อง
เฮารู้สึกว่าโตน้องนี่หนักขึ้นเลย
อันนั้นๆๆๆ อันนั้นๆๆๆ อันนั้นๆๆๆ
พี่น้อง น้องลุงรู้สึกว่าน้องเมฆนี่โตหนักขึ้น กินนมหลาย แม่เฮาว่าน้องหาโตหนักขึ้นอีหลีเด้
หนักบ่
หาโตน้อยก็เลย
นั่ง เอ้า
น้องเมฆ
ติ้งหน่อย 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 ติ้งหน่อย
แก้มหอมหอม
แก้มหอมหอม เพิ่นบ่ได้เล่นนำน้องเพิ่นดนพี่น้อง โอ้ น้องเล่น
นี่ ໄປໂຮງຮຽນຄູ່ມື້ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນນຳນ້ອງແດ່.
ຮຽນຫຍັງມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ຮຽນຄູນສົມບັດ ແລ້ວກະພັບ ພາສາຄູບອກວ່າພັບຕາມໃຈ ເຮົາກໍພັບປາ.
ອໍ ພັບຕາມໃຈ ຕາມໃຈເຈົ້າ ເປັນປາ.
ໂດຍ ເຮົາພັບປາ ນີ້
ພັບປາ
ມີແຕ່ຄົນພັບບໍ່ເປັນ ເຮົາກໍເລີຍສອນພັບ.
ກິກກິກກິກ ຕຶງຕຶງ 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 ຕາຄືຢາກໄຄໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕາເພິ່ນນະ.
ບາງຄົນກໍພັບອັນອື່ນ ບາງຄົນກໍພັບຫ່າງ ບາງຄົນກໍພັບເປັດ. ໂດຍ.
ຈະພັບເປັນແຕ່ປາຫັ້ນ.
ຫາເຮົາຈື່ແຕ່ວິທີພັບປາ ອັນອື່ນເຮົາຈື່ບໍ່ໄດ້ ມັນພັບຍາກ.
ໃສ່ແຂນເຈົ້າຫັ້ນ ອັນມັນຂາດບໍ່ລູກ? ໃສ່ແຂນເງິນ.
ໂດຍ ມັນຂາດ.
ມັນຫຼຸດຊື່ໆໄດ໋.
ຕິ.
ເອົາມາໃສ່ນີ້.
ມັນຢູ່ໃສ?
ເດ ຢູ່ໃນໝ່ອງ ອັນໝ່ອງແຕ່ງໜ້າແມ່.
ໄປໃສ່ກໍໄດ້. ຈັກໜ້ອຍເວລານອນຍັງ
ເປັນ ຄິວ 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 ຄິວ
ຄິວ ຄິວ ຄິວ ຕາເມກນ້ອຍເອີຍ ຕາເມກນ້ອຍເອີຍ ແກ້ມຈຸ້ຍ ແກ້ມຈຸ້ຍ. ແມ່ຕອນທີ່ແມ່ບໍ່ຢູ່ຫາ ເຮົາກວຍນ້ອງ ຫານ້ອງເຮັດໜ້າເບະ.
ນ້ອງເຮັດໜ້າເບະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເຮັດໜ້າເບະບໍ່? ນ້ອງເຮັດໜ້າເບະບໍ່? ເອົາ ເອົາເບະໃສ່ປ້າລຸງ ເອົາເບະ ເບະໃສ່ປ້າລຸງບໍ່? ເອົາ
ເຕັມທີ່. ໂອ້ຍ ຫຼິ້ນນ້ຳລາຍເສຍ. ເຕັ້ນນີ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ອີ່ແມ່ລຳໃຫ້ເບິ່ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເອົາ. ອີ່ແມ່ລຳໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ.
ລຳໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ.
ນີ້ອີ່ແມ່ເຮັດແບບ
ເຈົ້າກໍຟ້ອນໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ຮ້ອງເພງໃຫ້ນ້ອງຟັງນະ.
ຮ້ອງເພງຫຍັງ?
ເພງທີ່ເຈົ້າຖະໜັດຫັ້ນແຫຼະ ເພງຫຍັງ?
ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຊິຮ້ອງເພງຫຍັງເລີຍ.
ສອງຄົນ ສອງຄົນ ລູກສາວໜຶ່ງຄົນ ລູກຊາຍໜຶ່ງຄົນ.
ແມ່ ອີ່ແມ່ເບິ່ງຕົງກາງຫົວເຮົາໃຫ້ແດ່.
ກິບຄືມາໂຮມຢູ່ໃນນີ້ຊະ?
ບໍ່ຮູ້.
ຮະ?
ແມ່ ແມ່ເຖົ້າຈີດລາວໜີບໃຫ້. ເອີ ເອີ.
ຫຍິບເອງຊະ.
มาโฮม
ชะแวบ
ชะแวบหัว
<laughs> ชะแวบหัวโล้น
นี่
ชะแวบหัวโล้น
บ่ได้
ชะแวบหัวโล้น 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 โล้น โล้น
ผมยังโป่งอยู่
บ่ได้เฮ็ด
แม่
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้พี่น้อง
แม่ อีแม่ว่าบ่ผมน้องนี่โป่งไวๆ
โอ้ย หอมเด้ หอม
ลุมหอม
ลุมหอม ลุมหอมตาเมฆ ลุมหอมตาเมฆ
ไอ้ลุมหอมตาเมฆ
ลุมหอมตาเมฆ
หูน้องคือเป็นนั่น
หูน้อง หูน้องขดบะ
โดย
อ้าย โอ้ย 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 หัวโล้น หัวโล้น
เอาหัวโยนเนี่ย หัวโยน แต่ว่าก็มีผมอยู่เด้ มีผม
ตาเพิ่นคือสิเซาแน่แล้ว มื้อเว็นนี่ยังอันโผอันเป็นตาเปียกขี้ตานะ เด้ๆ เออ คือสิเซาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาน้ำนมใส่ แม่บีบน้ำนมใส่
อ้าว คือบีบน้ำนมใส่ตา
เอ้า เจ็บตาแล้วบีบน้ำนมใส่แหละ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้บีบใส่แต่กี้ เขาว่าแต่เด็กน้อย เจ็บตาบ่ น้ำตาย้อยบ่ บีบน้ำนมใส่แล้วเซา
เนี่ยตาแม่น้อง
แพงน้องบ่ แพงกันเด้อลูกเด้อ ฮักกัน ฮักกัน แพงกัน แพงกัน ฮักกัน ฮักกัน
ฮักกัน แต่เกิดโดนเลย
มา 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 เฮามาเซลฟี่กันสามแม่ลูกเรา บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ตั้งคลิป
ก็บ่มีหยัง มื้อนี้ก็มาถ่ายน้องเมฆ
ให้ป้าลุงเบิ่ง ถ่ายน้องเมฆ
มาถ่ายน้องเมฆให้ป้าลุงเบิ่ง
แม่เฒ่าแปงจัดแล้ว เพลงละ
จัดหยัง
เพลงนี่มา มันก็พาน้องเต้น
อีแม่ก็พาน้องเต้น แม่เฒ่าแปงก็จัดเพลง
แม่เฒ่าแปงจัดเพลงแล้วเนาะ
เพราะว่า
ทางพุ้นก็เพลง ทางพี้ก็เพลง
ฉลองเฮือน
ฉลองอัน ให้อันสร้าง ຄາຍເມື່ອຍໜຶ່ງລັງ ຄາຍເມື່ອຍໜຶ່ງລັງ.
ໜຶ່ງລາຍ.
ເບິ່ງຂະໜາດ ເບິ່ງຂະໜາດລູກ.
ເບິ່ງຫຍັງ?
ເບິ່ງກ້ອງຂະໜາດ.
ເບິ່ງກ້ອງ. ເນີ້ຍ.
ອີຫຍັງນະ? ອ່ານວ່າຈັ່ງໃດ?
I love you.
ໂອ້ I love you. ໃສ່ຂຽນໃໝ່ດູ ຂຽນໂຕໃຫຍ່ແທ້.
ເຮົາຢ້ານມັນບໍ່ພໍ ອັນນີ້ມັນຂຽນໃຫຍ່ ມັນບໍ່ມີຫຍັງ.
ເອົາມືເຈົ້ານີ້ເດ້ນີ້.
ຂຽນໄດ້ຊິ?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ນີ້ໄດ້ຂຽນໄດ້ບໍ່?
ຂຽນບໍ່ໄດ້ແມ່ ມັນບໍ່ແມ່ນເລກາ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຕ້ອງເລກາເທົ່ານັ້ນ. ບໍ່ໄດ້. ເອົາ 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 ໃສ່ຂຽນ I love you ແລ້ວກໍໂຊ ແລ້ວກໍລາບັດນີ້. ນ້ອງລຸງເພິ່ນຂຽນພາສາອັງກິດ I love you. ອ້າວ I love you ບໍ່ນະ? ອໍ ສັ້ນໆ. ຖ່າຍຮູບ. ບາຍບາຍ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມສາມແມ່ລູກຂອງເຮົາ.
ແລ້ວກໍຝາກຊ່ອງນ້ອງລຸງນ້ອງເມດດ້ວຍຈ້າ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງລຸງນ້ອງເມດດ້ວຍຈ້າ. ຢ່າຂ້າມໂຄສະນາເດີຈ້າ. ບາຍບາຍ.